มาดิ ผมยืน trade เลยมาดิ ยืน trade เลยมา ก็มาดิ มาดิ โอ้โห ก็นะครับทุกคนทุกคนอาจจะเห็นว่าทำไมผมเล่นเรียวมาแปลกจังไปยืน trade กับชาวบ้านเขานะ ก็ไม่ต้องแปลกใจนะดู item ที่ผมบอกสิ พุ่งเข้าไปหนึ่งดึบซอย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 นี่ไม่ต้อง ulti นะครับทุกคนช็อตนี้นะทุกคนขอ act หน่อยละกันนี่ skill หนึ่ง flicker โยก ulti นี่โคตรเท่ชิบหายแล้วหมาแก่ข้างเวรแล้วกูโอ้ยเชี่ยแต่สุดท้ายแล้วช็อตนี้ใครเห็นก็ว่าตายแต่สุดท้ายแล้วผมเริ่มการใช้ skill ที่ผมร่ำเรียนรู้มานานแต่นานในการสับของขั้นสูงสุดนะท้ายลิเลียก็พุ่งมาหาผมจริงๆแต่ดูเหมือนว่าผมจะสับของเตรียมไว้ทำให้ผมรอดไปได้ในช็อตนี้ แล้วกูแทงลงไปหนึ่งทีลิเลียจะบอกว่าไดริ้วหรือช็อตนี้ทาชิตั้งใจเหมือนจะไล่ kill ผมเป็นพิเศษแต่ผมมีเคียวทำให้ผมรอดไม่ได้ในช็อตนี้เพราะผมสับของไว้แล้วก่อนหน้านั้น บางคนจะคิดว่ามีแค่รองเท้ากับเคียวมันจะไปสู้เขาได้ไงโหมันไหวอยู่แล้วเรียวมา damage มันแรงอยู่แล้วนี่ดูช็อตนี้นี่ผมไม่มีของนะแต่ damage ผมยังแรงเลยตอนนี้ดูดินี่เนี่ยมีของแค่สองสามชิ้นเองเนี่ยยังไหวเลยจากใจเรียวมาเมตตำบลแล้วผมก็สามารถโชว์เทพไปได้เรื่อยๆนะแต่รู้สึกเหมือนแปลกๆรู้สึกเหมือนลิเลียมันจะอคติผมพิเศษแต่โทษทีนะผมผมมีสับของขั้นสูงสุดไว้แล้วทุกคนไม่ต้องกลัวผมตายนะทุกคนดูช็อตนี้สับของขั้นสูงสุดนี่มาดิลิเลียไอหมาป่าแก่หิวคิวมาดิ นี่ใครเห็นก็ว่าตายแต่สุดท้ายผมมีตายนะครับ ที่ผมจะบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมาเพิ่งเห็นและไอ้ลิเลียมันก็เป็นอะไรกับผมเนี่ยโอ้ยบางคนก็จะคิดว่าเฮ้ยผมโยน ผมไม่ได้โยนนะผมเขาเรียกว่าสับของขั้นสูงสุดอันจริงนะแต่รู้สึกเหมือนว่าจะแพ้ <laughs> เฮ้ยชิบหายแล้วมันไรแล้วกูสุดท้ายก็แพ้นะครับผมเนี่ยผมแบกนะเว้ยใครบอกผมโยนไม่ใช่ ผมแบกทีม